สวัสดีครับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับ ก็วันนี้หลังจากที่ฝนตกมานาน แล้วก็หยุดมาได้สองสามวันนี้ก็ การเลี้ยงวัวเราก็จะลำบากหน่อย ก็มีให้เล็มหญ้าตรงไหนก็ให้เล็มไปก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ หาหญ้า น้ำก็ยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่ก็ หญ้าก็เริ่มแห้ง เปื่อยตายนะครับ ช่วงนี้อาจจะผอมหน่อยนะครับวัวเพราะว่า กินหญ้าไม่เต็มที่ครับผม ได้กินหญ้าไม่เต็มที่แต่ก็ก็ได้กินทุกคาบครับแต่ว่าอาจจะไม่เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่า หญ้าที่เราปลูกไว้ก็น้ำก็ท่วม ตัดไม่ได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือตัดแล้วก็มันไม่ขึ้นครับ อันนี้ เอาปลูก ก็ใกล้ๆกับคอกวัวนะครับอยู่ติดติดกันนี่แหละเรามีมีที่ก็ให้มัน เล็มหญ้าไปก่อน เดี๋ยวก็ช่วง เย็นเราก็จะไปตัดหญ้ามาให้มันกินอีก อันนี้คือสถานะท้องทั้งสองตัวนะครับ ก็คือท้อง ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ ทั้งสองตัวเลย อ่ะผมจะมาให้ดูอารมณ์ของเด็กๆที่อยากจะออกจากคอกครับ ออกไม่ได้ครับผมวุ่นวาย วุ่นวายมากวิ่งไปถนน วัยรุ่นครับวัยรุ่นอยากออกจากคอก เราเลี้ยงลำบากครับเพราะว่าตอนนี้คือมันอันนี้แต่ว่าเรามีที่ให้มันเดินครับผมที่ว่าออกมาจากคอกนะครับต่อออกมา มันก็จะเดินออกมาเดินเล่นมานอนเล่นแต่ช่วงนี้ก็อาจจะคอกจะแฉะหน่อย มันก็ ยากต่อการจัดการนะครับแต่ก็ ไม่เหนือบากกว่าแรง น้ำลดมา นิดหน่อยแล้วฝนก็ไม่ตกมา สามสี่ วันแล้วก็ถือว่าโอเคครับ นี่ครับ น้ำนองเต็มไปหมดแถวนี้ท่วมหมดนะครับ แถวที่ผมถ่ายเนี่ยคือท่วมหมด ท่วมตรงที่วัวออกมาเดินนี่ก็ท่วมครับ เพราะว่ามัน น้ำแถวนี้มันจะต่ำตรง ผมปลูกหญ้าตรงนั้นมันก็จะสูงนะครับอีกตัวหนึ่งไม่ให้ออกครับผม ตัวนั้นออกไม่ได้ วุ่นวาย วุ่นวายครับออกไม่ได้เลยอีกตัวหนึ่งวุ่นวายเพราะว่าออกไปแล้วมันก็ไม่กินหญ้าเหมือนเดิมมันร้องหาแต่ลูกมันครับ เนี่ยลูกมา อ่าตัวนี้ สาวสาวน้อย สาวน้อยวัย สิบ สิบเอ็ดเดือนนะครับสาวน้อยวัยสิบเอ็ดเดือน สิบเอ็ดเดือนละสิบเอ็ดเดือน อันเนี้ย อ่าตัวนี้ลูก จะเป็นลูกชายครับลูกชายของเลดบอย ตัวนี้ลูกชายเลดบอยครับ ลูกชายเลดบอยวัย สี่เดือน อ่าตัวนี้จะเป็นลูกสาวของ เลดบอย เลดบอยวัยห้าเดือนนะครับลูกสาวอันนี้ศูนย์เขานะครับตัวนี้ศูนย์เขาอ่าตัวดำนี้ก็ศูนย์เขาเหมือนกัน สาวนี้ก็ศูนย์เขา ไอ ตัวผู้น่ะ ก็จะเป็นลูกของ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์นะครับ ตัวนั้น อายุเพิ่งได้เดือนหนึ่ง เพิ่งได้เดือนเศษๆนะครับผม หลงรักเด็กน้อยครับหลงรักเด็กน้อยเนี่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 ยเด็กน้อยสี่ตัวเนี่ย อารมณ์ อารมณ์อารมณ์อารมณ์บจอยครับไม่ได้ออกคอกกับแม่ ก็ให้แม่แทะเล็มหญ้านะครับ เพราะว่า มันยากต่อการจัดการคือ ถามว่าออกได้ไหมออกได้ครับแต่ว่าคือ หญ้าที่ผมปลูกไว้อะมันไปแทะเล็มแล้วมันทำให้หญ้าเรามันไม่โตนะครับก็คือหญ้านี่ครับอยู่ติดกับคอกเลย เนี่ยครับ ถ้าผมเอาออกคอกนะครับมันก็จะมาแทะเล็ม หญ้าพวกนี้แล้วก็มาเหยียบย่ำ ทำให้หญ้าผมผมไม่ขึ้นนะครับ มันก็เลย ยากต่อการจัดการเพราะว่าผมผมไม่ได้ผูก วัวในคอก จะผูกแต่ตัวที่มันร้ายที่มันดุ ที่มันชนเพื่อนนะครับ เพราะว่าผม มัน เลี้ยงแบบฟรีสไตล์ อารมณ์ได้ออกจากคอกก็จะประมาณนี้ครับผม หิวหญ้า เพราะว่านานมากแล้วไม่ได้ ไม่ได้ออกมาก็จะประมาณ ไม่ได้ออกมา แทะเล็มหญ้านี่ก็จะประมาณสองอาทิตย์แล้วมั้ง น่าจะประมาณนี้ครับประมาณสองอาทิตย์เพราะว่า มาก็น้ำท่วมแล้วก็ฝนตกฝนตกทุกวันเลย ก็คือช่วงนี้นี่แหละครับน้ำเพิ่งเพิ่งหยุดนี่แหละฝนฝนเพิ่งหยุดก็เลย นานๆได้ซ่อมแซมคอกด้วยเพราะว่าคอกมันพัง ก็เลย ซ่อมแซมแล้วก็มาเอามาผูกเนี่ยครับ ครับผมยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ